สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราช่อง
สวัสดี I
I N N The Family
N The Family
โอเควันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน
ใช่
เนี่ยเกือบจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วฝนตก
ฝนตกวันเนี้ย
ฝนตกแต่เช้าเลยแต่ว่าเราก็หาเวลาออกมา
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่กองเสบียงฟาร์ม
กองเสบียงอ่า
กองเสบียงฟาร์มนครสวรรค์นะเขาบอกเขาเปิดใหม่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของนครสวรรค์ที่แบบเออเขามาทำแบบสวยเลยเป็นสวนเหมือนสวนสาธารณะปะ
ใช่ประมาณนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
เราจะมาดูว่าที่เนี่ยมีอะไรแบบแบบน่าสนใจบ้างเพราะเห็นเราเห็นแล้วขับรถผ่านเห็นเขาทำสวยงามนะ
เออเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเที่ยวชมข้างใน
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับอ่าแม่แม่ไม่ลงกันนะเนี่ย
ลงก่อนแม่จะแม่เอากระเป๋าไป
อืมเรื่องนิวอะ
ดาว
พร้อมหรือยัง
เย้
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าแล้วนิว
ทางเข้า เสียงฟ้ามาแล้ว
ฟ้าฝนมาไล่แล้ว
ฟ้าฝนมาแล้วเร็ว
ตอนนี้เราอยู่ข้างในนะครับกองเสบียงฟาร์ม เขาทำที่นั่งดีเลยนิวบรรยากาศดีเนาะ
จ้าใช่
เขากำลังเพิ่งเริ่มทำไง อันนี้เขาน่าจะทำเป็นเหมือนร้านอาหารนะ ใช่ปะ
มันมันมีที่นั่งกินเป
มีที่นั่งกิน เดินทั่วเลยแดดเปรี้ยงแล้วเมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ยังมีฝนอยู่เลยตอนนี้ร้อนละ
ร้อนแล้ว
มาเปิด มีร้านกาแฟด้วยใช่ไหม
มีร้านกาแฟแล้วเขาทำร้านอาหารด้วย
บรรยากาศ
ถ่ายรูปเนี้ย
อ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
เอาอุตส่าห์แอคอ่ะ ตกค้าง
ไปอย่าลองไปเดินดูตรงนู้นนะน้องนิวนู่นเขามีสนามเด็กเล่นนะไปเล่นปะล่ะ นะทำไมจะเล่นสนามเด็กเล่น
ไม่เล่น อุ้ย กระโดด เดี๋ยวไปขึ้นบ้านต้นไม้กันค่ะ
ใช้บานต้นไม้ด้วย
ถ้าเขาบอกเดี๋ยวคุยกับเขา
นี่นะครับ
ขึ้นต้นไม้
ขึ้นไปดูอะไรกันนะ
ไม่รู้เขารู้
ไปดูวิวมุมสูงนะ
ขึ้นไปดูมุมสูงดูวิวมาดูต้นไม้ อ่ะไงเราดูไหวเนี่ย เออ
ฮะ
ก็ไม่ได้ดูเลยนะ
นี่ดูฝนโน่นโน่นทางนู้นโน่น มามืดแล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานกัน
จะไปไหนนิว
อะไรอ่ะ ไปเลยมาขึ้นสะพาน
ว้าว แล้วเราจะไปขึ้นเรือกันไหมฮะ
อะ กลับไม่ได้
ไปไหมลูกมายายจะพาไปขึ้นเรือ
เดี๋ยวกลับไม่ได
นู่นให้ทุก้คนรู้เห็นเรือไป
ไปปั่นเหลือเป็ดไงเนี่ยทีบเหลือเป็ด
ไปปัดเรือเป็ดอะปะ เอาไหมลูก
ไม่เดี๋ยวตก
หัวตกน้ำน้องนิวบอกว่า ถ้าเกิดว่าไปปั่นแล้วนะจะเข้าฝั่งได้ก็ไม่รู้
กลับฝั่งไม่ได้ปั่นอยู่กลางน้ำ
กับ
บรรยากาศดีนะแม่เนาะนิวเนาะ
ใช่แดดหายไปแล้ว
เออนะแดดแดดหมดไปแล้วแล้วก็ คือเขาเรียกอะไรอะมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของนครสวรรค์ที่แบบ
เป็นสถานที่พักผ่อน
เออเป็นสถานที่พักผ่อนที่น่าจะต้องมาแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ยังไม่สมบูรณ์
เขายังทำไม่เสร็จ
ใครอยู่นครสวรรค์เที่ยวได้เลยอากาศดี
ก็เดี๋ยวมีร้านอาหารอีก
อืมน่าจะมีร้านอาหารมีอะไรอีก
แล้วตรงที่เราเดินผ่านไปเมื่อกี้น่าจะเป็นร้านอาหารและมีเรือไอ้มีที่นั่ง
อย่า
ชมวิวมีคลองด้วย
อืมมีที่นั่ง อะไรกัน หึ
เรื่องสไตล์การแต่งตัวเดี๋ยวจะหากางเกงขาใหญ่ๆให้อ่ะให้น้องอ่ะแม่ว่าดีกว่า
ก็ใช่
แม่บอกว่ามันเหมือนผ้าขาวม้า
ไม่มือ
แล้วเดี๋ยวจะไปดูไหนเนี่ยม้า
ม้าอันนี้ม้าปลอม ม้าปลอม
เขามีให้ให้ขี่ม้าด้วยอ่ะ
ฮะ
มีขี่ม้าแล้วก็มีเล่นรถ
อุ้ยไม่เอา
เป็นแบบแนว extreme อ่ะ
การม้าอยู่
แต่มันฉีก
เนาะ ฮะ
ต้นการม้า
ฉีก
ไม่ถีบแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แคมป์ขี่ม้า
แคมป์มา เลย
จะพาน้องนิวมาขี่ม้า
อุ้ยไม่เอาขี่ไม่
ขี่ปะ
ฮะ
เป็น
ขี่ได้ไหม
ไม่เป็นกลัวนู่นม้าเต็มเลยนิว
เรามาดูเฉยๆเราไม่ขี่โดนม้าถีบอีกสรุปแล้วอะ
ไปแล้วไปดูกัน
ไป ไปดูกัน
นี่ไงนิวลานขี่ม้าเขาอะ
ดูมันจ้อง
จ้องนั่น ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันนี่ทุกคนนี่คอกม้า
คงม้าแล้วมีม้าอยู่เออช้างอยู่ตัวเดียว
มีมีม้าอยู่กี่ตัวนิวนับ นับสิมีม้าอยู่กี่ตัว
หลายตัวเลย นู่นแล้วก็มีนะไม่ใช่ม้านะตัวอะไรอยู่ข้างใต้ถุนนะ ใต้ถุนข้างล่าง
เป็ด
ม้า
อะไรอะเนี่ยดูทำยาย
เรียกม้า
<laughs> มันจะกัดอะไรเดี๋ยวเขาดูนะ
เอามันออกมาเลยนะมันรู้แม่อันนี้โชกุนมานี่หาแม่แล้ว
โชกุน
ฮะขายโชกุน
โชกุนหาแม่แล้ว
ชื่ออย่างก็หมู
นี่มาลูกมา
<laughs>
อะไร มันโดดข้ามได้เหรอ
เนี่ยทำไมจะกินจะกินหญ้าแบบไม้อะ
ไม่ใช่
<laughs>
ดู
ไปดูเฉย
ดูม้ากินยาเพลินนะ
งับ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  เดี๋ยวมาดูนี่อะไรนะเป็ดหรืออะไร
ๆไก่เป็ด
ฮะ
ไก่
มาดูดิ
เดี๋ยวมันจิกนะ
นู่นมันอยู่ตรงกระท่อมนี่
นี่
นี่กระท่อมนี่ ดูยาย เดี๋ยวเขาดูยายโดนจิก <laughs> นี่นี่มีอยู่ตรงนี้
แสดงว่าเชื่องเลยมานี่มาลูกมา
อันนี้เป็ด
เป็ด นิวตัวใหญ่เลย หน้าเหมือนยายเลยบ้างนิว
ใช่
<laughs> จะไปไหนต่อนิว
ไปเข้าร้านคอฟฟี่
น้องจะกินกาแฟป่ะ กูเดี๋ยวเอาไปไหนแล้วจะไปกินแล้วไปไหนอะนะ ฮะ
นี่
ไปสิ จะกินอะไรอะ
ไม่รู้
กินอะไร จะหลับแล้ว เนี่ยทำไมจะหลับล่ะ หืม ได้แล้วนิวลองชิม ลองชิมดิ
ลองสิอร่อย
สดชื่น
อืม ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอเขาเปิดอีกทีเขาเปิดร้านอาหารด้วยเขามีร้านอาหาร
อืมมีแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่
แล้วเราจะไปไหนต่อนั่งกินกาแฟแล้วอยู่ห้องแอร์เย็นแล้วไม่ไปไหนแล้ว
ก็คือยังไม่กลับบ้าน
ไป
ฮะ
เปีย
เดินทั่วเลยนะครับไม่ยอมกลับบ้านสักที
ไปไปแกะ
ฝนมันไม่ตกแล้วไง
ไม่ตกแล้วเราไม่ได้รีบไปไหน
เราก็เดินเล่นทั่วเลยนะครับ
ดู
ดูแกะ
คุยก็แกะอะไร โอ้แกะตัวใหญ่
ก็เป็นไงกันบ้างทุกคนคลิปนี้เรามาเที่ยวที่
กองเสบียงฟาร์มค่ะ
ว่า
นี่ที่นี่บรรยากาศดีมากแล้วก็เขาบอกเออเป็นที่พักผ่อน
เป็นที่พักผ่อนแต่เขายังยังไม่เรียบร้อยตอนนี้
ใช่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าเขาก็กำลังปรับปรุงกำลังแบบ
ต้องรอ ปรับปรุง
ทำเรื่อย
พัฒนาอยู่ทำเรื่อยๆ
นี่นี่ขนาดยังไม่เรียบร้อยแต่ดูดีมากสวย
ๆสวย
ใช่ดูดีมากแล้วแบบ
มากอากาศดี
มีร้านอาหารด้วยแล้วเป็นวิวแบบด้านห่ลังนะครับก็คือมีปั่นเป็ดมีอะไรด้วย
ใช มีปั่นเป็ดเด็กๆมาเที่ยวได้
นะมีมา
ใช่แล้วก็มีเขาเรียกอะไรกิจกรรม adventure อะแบบว่า
อ่า
ขับรถ
ขี่รถ
มีรถด้วยแล้วก็ขี่ม้า
อะไรเขาเรียกอะไร รถอะไรนะ
รถ
Formula One ปะ
ใช่ใช่ประมาณ
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่แบบที่เป็นรถแบบเหมือนช็อปเออรถ
นั้นแหละ รถจี๊ปอะ
รถจี๊ปอะไรแม่อะไรรถเหมือนรถ
ไม่ใช่ รถ
chopper คันเล็กๆอะไรเงี้ย
เออแล้วก็เรียก
ที่แบบ ขี่รอบที่นี่ได้
เออได้
ใช่แล้วก็
ได้เพราะว่าสถานที่เขากว้างมาก
ใช่มีแกะมีม้ามีอะไรหลายอย่างเลย
มีเป็ด
มีเป็ดด้วย
ด้วย
เออปั่นเป็ด
เป็ด
โอเคครับก็
ปั่นเป็ด ปั่นเป็ด
เดี๋ยวถ้าอันนี้คลิปนี้เราก็แบบไม่ได้ไปไหนต่อแล้วเพราะว่าเรามาแวะก็คือว่าเราแบบเอาสถานที่ใกล้บ้านเพราะช่วงนี้ทุกคนก็รู้แบบน้ำมันน้ำมันแพง
ใช่ ใกล้บ้าน ไปไหนไม่ ไปไกลไม่ได้
แล้วก็ฝนตกด้วย
เออแล้วฝนตก
น้ำมันแพงมากฝนตกอีกต้องดูอากาศ
ใช่
จะไปไหนตอนนี้
ใช่โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง RNn The Family ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศ
ฝากติดตาม ภาพบรรยากาศ
บรรยากาศค่ะ
มาฝากทุกคนกันนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบ
มาฝาก
บ๊ายบาย
าย